ตัวอะไรดิเพื่อน เอามัน
เลือกยังไงอ่ะ
ไม่ให้เล่นฟรีได้เหรอโอ้มันไม่ให้เล่นฟรีแล้วโอ้ชิบหายมันต้องเล่นตัวที่กูถนัดแล้วงั้นไปเลยลูกพ่อลูกพ่อไปเลยลูกพ่อ เอายามึงซับไหมหรือว่ากูซับ
เราจะซับปะล่ะ
เอากูซับไปได้ไหม
เออมาดิ
เอามึงซับไปมึงซับไปมึงจะเล่นอะไร
อ้าว
มึงเล่นแก๊กไปงั้นงงกูไหมขอโทษ
งง ตัวมันจะเล่นไปวะ
นี่มันเร็วจังวะ ถ้าแพ้โทษไอ้ตาเลยกูไม่เกี่ยวเลย
โอ้ยตัวเขาฝั่งเขาไม่มียืนได้อยู่ได้อยู่ ถ้าดึงโดนก็คือมีโอกาสตายสูงอะถ้าเราเกิดนะ
ฮะ
แต่ถ้าทอนเนี่ยไทยทอนป่าเนี่ยเฮียนะมึงนะ
เออ
มึงนะ เจอหลายครั้งละทอนแบบโอ้โหยังดิบดีสุดท้ายแม่งขี้
ไอ้นี่มันไอ้โอ๊กไม่ใช่ดิ ใช่ไหม
ใช่โอ้ใช่
โอ๊กกับใคร
อีกคนหนึ่งใครวะไอ้เหรอ เอ้ยอีกคนหนึ่งใครอะไม่รู้ ตัวถามไอ้ตาไอ้ตามันไม่บอกเธอ
เนี่ยมันว่า โอ้ได้เวลาได้เวลา โอ้เจอเร็วมาโอ้ไม่นะ ไม่ชอบเร็วมาเลยไอ้เหี้ย ก็ยามึงเงียบจังวะเฮ้ย อ๋อ
จะพูดอะไรล่ะ จะให้เราพูดอะไรล่ะเพื่อน
โย โยมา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 หนึ่งโยมาสองอุ้ยอุ้ยโอ้ยมา โอ้ยบาดเลยกู โอ้ไม่ให้เล่นฟรีแล้วว่ะ ไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอ
อ๋อโอ๊กเสียงนายหายไปไหน
นั่นอยู่ไหนเฮ้ย เฮียเมื่อกี้มันมาอาจเอากูไอ้ห่า เรากูได้อันติมึง อุ้ยตายยากตายเย็นวะ เฮีย ตายสักทีไอ้สัตว์ มึงผิวน่ะ เอายามึงเงียบอีกแล้ว ยาเหรอ
ว่า
เงียบอีกแล้ว
ว่า
เงียบจังเลยอ่ะ
นี่แหละ
โอ้ยาต้องลงมาช่วยแล้วเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแล้ว อุ้ยเร็วมาไอ้เหี้ยนี่แม่ง เร็วมาไปแล้วเร็วมาไปกลางแล้ว
ตืดตืดตืด ทำไมรู้สึกว่าทีมเราไม่มีใครไกลกลางวะ
เออ
ไม่ปล่อยโล่งเลยยังวะ
ไอ้ตาแหละไอ้เหี้ย
เออตามเล่นที่อะไรเนี่ยฮะ
โอ้เร็วมาดูเลือดโอ้
ตาเล่นเลียนป่าเหรอทำไมมันเดินเหมือนป่าอย่างเลย
เออ เหี้ยเร็วมาไอ้สัตว์ กลางไม่มีใครกันไอ้เหี้ยกูเลยอีไอรอเอากูเลย เชื่อกูไหม เรื่องมามันเดินทั่วเลยเหี้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้
คนเรียนมาอยู่สบายวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว
เออเดี๋ยวมาขึ้นไป ระวังตัวเติมด้วย
โอ้ดูเลือดกูจังวะไอ้เหี้ยนี่มึง ยูไอไปไหนอ่ะ เรากูได้ดาบตับเลือดก่อนมึง กูต้องตีเนี่ย โอ้ ทอนมึงก็มาแกล้งกูหน่อยก็ได้นะ ทอน ใครเล่นทอนวะไอ้เหี้ย
ไม่แก๊งเลยอ่ะ
เออ
ไม่กระเลงเลยอ่ะไอ้เรื่องดึงไม่โดนอ่ะ
ที่นี่ก็ดูเลือดกูจังเลยโอ้ยแม่ง มึงมาแกล้งกูหน่อยเฮ้ยเว้ยส้นตีน ใครช่วยกูเลยเหี้ย
แม่งมีแต่คนลงมาล่างบนคือแบบบนกับกลางคือแบบไม่มีคนนะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
เออ เออ
อย่างนี้
ตรวจอะ มึงเนี่ยมึงเห็นกูไหมไอ้ถามจริงไอ้ทวนอะไรเนี่ย
เออเนี่ยไม่เติมอ่ะไอ้เหี้ยดูดินี่ป่าจริงไหมเนี่ยมึงไหวไหม
ด้วย ด้วย
มึงป่าจริงไหมเนี่ย
เออไอ้ตามึงไม่เห็นกูเลยเนี่ย อยู่ในสายตามึงไหม โอ้มึงมาหน่อยก็ได้เฮ้ยพวกเหี้ยดีกว่าด้วย แม่กูจะมากัน โอ้ ไอ้เหี้ยทอนไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไร
ตาไถดิไอ้ตามึงก็
โอ้ มึงงึดหลายโอ้
มึงไหนมึงไม่เห็นกูเหรอ
อือ
โอ้จัดเลย
อือ
ได้เราเดียวได้เราเดียวได้
ไอ้เหี้ยตา ไอ้เมลเลียสเฮ้ยมึงเห็นไหมฮัลโหลเมลเลียส ตายซะไอ้ควาย
มันตาบอดนี่อ่ะไม่ได้ตาบอด โอ้มารีบรีบกลับมาการเรียนแล้ว
เร็วๆแล้วกลับอยู่กลับอยู่ แม่งโคตรควายเลยเหี้ยโอ้ ไอ้พวกนี้ตาบอดไม่ดูแมวพยา
เออไอ้เชี่ย
กูจะตายหามึงไม่เห็นเลย
เนี่ยถ้าเราไม่มามันก็ไม่มาเลยตามจริงอ่ะอยู่โซะ
เออ
ที่ปัญญาอ่อนจังวะ
อืม อุ้ยเลี้ยวมาแม่งเอาป้อมกูแล้วฮะ มึงสลับไหม
เฮ้ยสกิลเรียกตีนถอยก่อน
โอ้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  สวยสวยสวย กูยืนให้กูยืนให้ ไอ้เหี้ยมึงยืนเดินน้ำหน้ากูเลยนะไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยความยิง เฮ้ยมึงไปเดินนำหน้ากูทำไมพวกเมียที่อะไรเนี่ยแม่ง เฮ้ยโดนที่เยี่ยมยาสวยโอ้โหเหี้ย เออ เออเออทอนสวยทอน โอ้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้วเหี้ยยาดึงอีก ยาถอยมา ยามันเห็นนะเพื่อน
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย ไอ้เหี้ยไม่ดึง จัดดิจัดดิหยุดสกรรม
กูไม่ตาย
เฮ้ยปอมล่าง
เออกูเห็นแล้ว ช่างแม่งช่างแม่งเลย เดี๋ยวกูเอาเองกูเอาเองกูเอาล่าง
เออ เดี๋ยวไปแทงให้ทอนหัวขวดก่อน
โอ้โหเหี้ย ไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยหัวขวดก่อน
โอ้โหยา
พี่ไม่โดนระยะอันนั้นเกิน
คุยอะไรมึงคุยอะไรโยมคุยอะไรโยมคุยอะไรโยม
แบบนี้
คุยอะไรโยม
แบบนี้แบบเฮ้ยไม่ถึง
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
เพื่อนผลักไป
ถอยมาถอยมา เราคลิปก่อนเพื่อนคลิปไม่มีเลย
เนี่ยไม่มีใครคิดที่แบบ
โอ้ยเดี๋ยวมาไอ้เหี้ยนี่แม่ง มึงผิวหน่ะกูเดินน้ำหน้าเอง
ไปโอ๊กจัดดิ เดี๋ยวหมออ่ะ
เออที่นี่กูป้อมบนต่อแม่งเฮ้ยมึงขยันบวกกันจังวะไอ้เหี้ย
อ้อยมันนี่ดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ไม่เอาป้อมบนแม่งละ เอออีโอ้ยโอ้ยแม่งไม่มี
โอ๊กจัดดิ
skill โอ้ย
พี่ไม่ถึง
แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ยไม่น่ารีบใช้เลย เมื่อกี้กูสไลด์ได้โอ้ได้ละ เยี่ยม ดูเดินตรงนี้ เฮ้ยความล่างน่าเอาอะความล่างก่อน
ได้เอาได้
<coughs> ความล่างแม่ง ดูเดินเช็คแฮะ
ดักพุ่ม ดักพุ่มดักพุ่ม
ไม่มี โนดักดึงแม่งเลย กูดึงอันนั้นให้กูดึงความสนใจให้ ดึงแม่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาไอ้ควยนี่แม่ง เฮ้ย ยาแม่งเอานั่นเอาอีนี่
โอ้ย ไปไกล
เออ เหี้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาแล้วเข้าหลังระวัง เออมาแล้วมาแล้ว
จัดเตรียมมาดิ
เอ้ย ไอ้เหี้ยนั่นอีกแล้วไอ้กูกลับเอง
เออโอ๊กจัด
เฝ้าคนไหนเฝ้ากูก่อนมาหนึ่ง ไอ้เหี้ยอย่ามาอย่าไปโดนตีก่อน กำลังไป ชื่อมึงเฟี้ยวเนี่ยจะลอยป้อมนี่ห่า ชื่อว่าเฟี้ยวนี่เฟี้ยวนี่
โดนไปซะ สั่งสอนดิโอ๊กสั่งสอนดิ
เออ
สั่งสอนไป
เฟี้ยวนี่ ลอยป้อมกูอย่าบังอย่าบัง ผมมีตาครับไม่เหมือนที่ผมครับ
เออต้องอ่อยต้องอ่อยนี่ต้องอ่อย
เฮ้ย เยี่ยม เฮ้ย ทำไมนี่ไอ้เหี้ยนี่
เนี่ยใกล้ๆยังไม่โดนอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้โดนใบโอ้ ไอ้ตามึงโคตรแหลมเลยเฮ้ยความล่างเนี่ยไอ้บนเนี่ย โอ้ยนอเฮ้ยคลองไหมคลองเดี๋ยว คลองแม่งนี่เหี้ย อือ
โอเคโอ๊กเพื่อนเติมปะ
อือ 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 เฮ้ยเหี้ยโดนเนี่ย เฮ้ยเนาะเนาะกูยืนดูให้
รีบยิงรีบยิง
เอ้ย เอ้ย โอ้ยแรงหนาวแม่งโอ้ยเหี้ย โอ้ยโดนสวนเหี้ยเอ้ยไมวอลเล็ตกูไอ้ห่า เพราะมึงคนเดียวเลยเหี้ยเรียกตีนมา โอ้ เป็นเหี้ยเลย โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ ไม่น่ารีบเอาเลย
แพ้ซะแพ้เลย
เหี้ยไปโอเลตเลยแม่งเรียกตีนมาไอ้ห่า วิ่งมาหาทางที่ดาวโอ้โหก็เท่ก็เยี่ยมเลยเหี้ย
ได้แจกนะสะท้อนกันสะท้อนกันอยู่
เออ
แต่ไม่น่าจะทันแล้วแหละโดนลุมสกรรมแน่
เหี้ยแม่งคนควายเลยเมื่อกี้ไม่อยากว่าใครเล่นวะเมื่อกี้ไม่โอเลต
ไม่มันเล่นมันไม่ดูป้องกันอ่ะตัวคอนั่นที่มึงดำไม่ถึงอ่ะ
มึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย เออโอ้สวยโอ้จัดจัด
โอ้จัดเหี้ยอะไร
เออ
ไม่ไง
ไม่เขายิงป้อมปีอ่ะ
โอ้ โอ้เดี๋ยวสวนทีเดียวสวนโอ้
ไม่อยากจะบ่นเลยแม่ง
โอ
จากเมื่อกี้คือแบบมันไม่ช่วยกันตีดาร์กอ่ะไอ้เหี้ย
้ เออเหี้ยเอ้ยแม่ง
ตีมันได้แล้ว
ไอ้ควาย ไอ้ควาย เลิกตัวควายควายอย่างนี้
ก็ค่อย
ขอโทษครับผมขอโทษผมเล่นไม่ดีเองนะครับผมขอโทษครับ
ๆผมยังไม่ดีเหมือนกันครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับไอ้ที่ตายแค่หนึ่ง
เออ
ตายเถอะ
โอ้โหไม่
นี่ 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 support สุดๆแล้วนะ
เออ